เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนครับวันนี้ฮะมีทางบ้านขอมาว่าไอพี่วันนะครับผมช่วยพูดถึงการใช้งานของม้าไฟให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงนะมันเก่งบอนะครับผมต้องบอกก่อนว่าม้าไฟเนี่ยสำหรับผู้เล่นกลางๆนะถึงคนปั้นนะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นผมยังไม่แนะนำสักเท่าไหร่เอาง่ายๆครับถ้ามี rune อี เอ็กซ์ มากประมาณนึงอ่ะแนะนำให้ปั้นเพราะว่าตระกูลม้าเนี่ยมันใช้ rune อี เอ็กซ์ ค่อนข้างเยอะมากๆและ status ก็ถือว่าต้องต้องดีประมาณนึงถ้าไม่ดีนี่คือจะเป็นตัวที่ค่อนข้างกากนะครับผมโอเคพูดอธิบายมาเยอะแล้วนะครับผมอ่า skill แรกของม้านี่ครับผมก็ตีปกตินี่แหละแล้วก็ตีแรงนับตาม เอช พี ด้วยที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือแจก buff stun ด้วยฮะก็คือพูดง่ายพุ่งไปตีและ stun อีกนะครับผม skill ที่สองของม้าในร่างม้านะในร่างม้าไม่ใช่ร่างคนนะร่างม้าเนี่ยจะเป็นการสร้างเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี สูงสุดของตัวเองเป็นเวลาสาม turn นะครับผมคือถามว่ามันนานไหมจริงๆผมว่านานพอสมควรอยู่นะเออคือดีมากนะครับไอ้ นานด้วยแล้วก็ถึกด้วยยิ่งม้าเลือดเยอะๆนี่บอกได้เลยว่าโอ้โหเกราะแม่งโคตรหนาบวกกับ skill passive ของมันที่แบบโหสุดตีนอะทุกคนคือดีมากคือถ้าเป็นร่างม้าเนี่ยออกไปโจมตีศัตรูเนี่ยมันจะเป็นการ heal ให้ตัวเองอะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ heal แค่ไปตีเฉยๆเนี่ยก็คือ heal ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและที่ดีไปกว่านั้นก็คือ skill เนี้ย มันสามารถลด damage จากธาตุน้ำลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าคนตีผมเข้าร้อยหนึ่งใช่ไหมหักไปห้าสิบเลยหักไปห้าสิบอ่ะคือแม่งอย่างโกงนะครับผมแบบเยอะจัดๆนะครับผมอันนี้ skill นี้เอาไปม้าไฟเนี่ยเอาไปค้ำอ่าพวกตระกูลธาตุน้ำได้ดีมากนะครับดีมากๆนะครับผมโอเคส่วนในเรื่องของร่างคนกันบ้างนะครับร่างคนเนี่ย skill ที่สอง skill ที่สองปกติเป็นร่างม้ามันจะเป็นการสร้างเกราะใช่ไหมแต่ว่า skill ของที่สองของม้าร่างคนเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดครับแล้วก็แจก buff เกราะแตกเป็นเวลาสอง turn นะครับผมเอาง่ายๆคือเกราะแตกคือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็แจก buff เกราะแตกเป็นเวลาสอง turn นะครับผมและที่ peak ไปกว่านั้นครับผมมันคือมันดูดซับเกจของศัตรูด้วยอ่าครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาง่ายๆคือโจมตีไปทุกครั้งที่มันเออไม่ใช่ยี่สิบ สิ สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันจะดูดเกจของศัตรูดูดเกจนะก็คือเป็นการลดเกจฝั่งตรงข้ามแล้วเพิ่มเกจฝั่งเรานะครับผม ยิ่งฝั่งตรงข้ามอยู่เยอะเท่าไหร่มันก็จะดูดเกจได้เร็วขึ้นง่ายๆคือมันจะได้เกจของตัวมันเองเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นร่างม้าถ้าเป็นร่างเออถ้าเป็นร่างคนเนี่ย คือ damage มันจะเข้าแรงมากนะผมถ้าเป็นร่างม้าเนี่ยคือมันจะลด damage ประมาณนึงคือมันจะถึกอยู่แต่ถ้าเป็นร่างคนเนี่ยเหมือนกับว่า def หรือเลือดของมันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะได้เรื่องค่า เอ ที เค มาแทนอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเท่าที่เท่าที่ใช้งานมามันจะเป็นแบบนั้นจริงนะครับผมแล้วก็ skill ติดตัวครับผมอ่าเพิ่มเกจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตี critical นะครับเอาง่ายๆเลยครับทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองก็ตามครับมันจะเพิ่มเกจให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเอาง่ายๆคือตีสี่ตัวแล้วเกจเราเต็มน่ะเออ feel ประมาณนั้นนะครับผม ถามว่าดีไหมจริงๆก็ดีมากนะผมรูที่ผมแนะนำจริงๆจะเป็นในเรื่องของ อี เอ็กซ์ แล้วก็ View นะครับอันนี้คือแจ่มแมวสุดแล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็เลือดแทนเนื่องจากว่า View ผมไม่ค่อยมีนะครับผมนี่นี่ speed เอาง่ายๆคือออฟแม่งได้นะไม่ใช่อะไรเลยนะออฟมันสวยดีผมก็เลยใส่เป็นแบบนี้นะครับคือออฟมันดีอ่ะเห็นไหมดูดิออฟมันค่อนข้าง perfect ในระดับนึงอยู่นี่ โอเคหลายคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมใช้งานให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมไปที่ Guild War ตัวนี้เก่ง Guild War มากๆนะเก่ง Guild War แบบ The God เลยอะเดี๋ยวไปเล่น Guild War แล้วก็ arena ให้ดูนะครับผม โอเคมา ต้องเจอธาตุน้ำว่ะต้องเราต้องเข้าบ้านธาตุน้ำนะครับผม มีธาตุน้ำไหมมีธาตุน้ำไหมต้องเป็น damage ธาตุน้ำนะครับผมถึงจะพอเข้าฟัดเข้าเหวี่ยงได้นะครับผม ไม่แต่ละบ้านคือมันทึกทึกเทวะครับโอ้โหแต่ละบ้านยังถึกกันทุกคน อ่าธาตุน้ำครับอ่าบ้านล่างบ้านล่างเราน่าจะใช้ อ่าอันนี้ได้อยู่แต่บ้านบนผมไม่มั่นใจว่าผม ผมจะค้ำมันตายหรือเปล่านะผมบ้านบนผมใช้เป็นทีมนี้นะครับผม แล้วก็บ้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราใช้ม้าเนาะโอเคนี่ แล้วก็เป็น Oracle นะครับลม ที่คอยจุดระเบิดนะครับแล้วก็จะเป็นธาตุลมอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น ที่เป็นตัวฮิวนะครับนี่ต้องเอาเป็นตัวนี้นะครับมาน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะครับผมเรามีปีกสองแต่มันมีปีกหนึ่งนะครับผมคือปีกผมสอง turn ไงอาจจะมีโอกาสที่ชนะบ้างอยู่มั้งนะ ปากก็ให้ใจเย็นนะจานโอเค เอาตัวนี้ก่อนเลย ปาบ อย่าใจเย็นโอ้โหฮิวฟึบเรียบร้อยครับโดดปากหาย แม่งอะโดดก่อนนะครับผมไม่เป็นไรครับปึ๊บเรียบร้อยครับเราก็ก๊อปมา ก็พยายามลดเกรดแพนด้านะครับพยายามกระทืบแพนด้าธาตุธาตุอ่าธาตุน้ำให้เร็วที่สุดนะครับ แม่งยังเถื่อน โอ้โหแม่งเจาะฟึบฟึบใจเย็นใจเย็นจานใจเย็นเย็นโอเค ปากตี stun แล้วลดเกรดเลยนะคือมันตีแรงด้วยไม่ใช่อะไรหรอกฟึบเกรดยังไวอ่ะยังไวอ่ะจานยังไวเลย ถ้ามันโอ้โหโหตี stun ใจเย็นใจ ปึ๊บมันจะได้ฮิวแล้วมันจะได้โดดมันโดดแล้วฟึบเดี๋ยวเราก็ดึงเลือดขึ้นมาก่อนนะครับผมเฮ้ยจานใจเย็นจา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 นเกือบตายเช่เกือบตายโหดโอเคครับผมทุกคนอ่ามันสร้างเกาะไปแล้วครับแต่ว่าเราโดดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอ็กเกินไปแล้วเพื่อนไม่ฝั่งตรงข้ามแบบเอ็กมากเลยอะ ผมรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามแม่งโกงจัดนะผมมันตีอะปากปากจะ stun อีกเย็ดเคโอ้โหใจมึงทำด้วยอะไรวะโอ้โหตี stun ด้วยฮะไม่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 มันมันเดี๋ยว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 เกินไปจริงๆปึ๊บก็ให้โดดมาขนาดนี้ฟึบโอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันก่อนโอเค อี เอ็กซ์ นะขอ X นะขอ X นะพัดลมขอ X นะไม่ไม่ X โอเคไม่ X ก็ไม่เป็นไร ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นวันอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลนชนะได้อยู่ ในวันชนะได้อยู่หรือเปล่าวะ แม่งชอบตีรถเกตกูจังเลยโหเมื่อกี้แบบ โหน่าน่ากลัวมากนะผม อี เอ็กซ์ หน่อยแต่ฝั่งตรงข้ามขอ X เยอะมากจริงๆนะ ฟึบเดี๋ยว stun ก่อนฟึบฟึบไม่ติดด้วยครับประเด็นเดี๋ยวให้เกาะเกาะมันหมดก่อนนะครับผมเกาะแบบเกาะโคตรหนาเลยอีพาราดินเนี่ยปากโอเคมึงตีรถเกตกูไปกูไม่ซีเรียสนะครับผม ปากก็ให้ คือตีรถเกตได้แต่อย่า stun ได้ไหม <laughs> ขอแค่นี้จริงๆปากก็ให้รถเกตก็จริงครับแม่งขออะไรมาได้อย่างนั้นจริงลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โหยังถึก ถือว่าทั้งถึกทั้งเดฟด้วยนะประเด็นนะครับฟืบก็ให้ฮิวโอ้โหครึ่งหลอด หนักหน่วงจัดแจ๊ดเอ้ย เอ เอ็กซ์ ละต้องมันมันต้อง X เยอะๆแพนด้าผมถึงจะชนะนะแต่ถ้าฝั่งเขาแบบ stun แบบนี้รัวๆผมก็ไม่ไหวว่ะจริงๆ จานใจเย็นนะจาน แล้วกูจะฮิวทำไมวะ X หน่อย X หน่อยจาน X หน่อย กูจะตายแล้วด้า X หน่อย X หน่อยมันจะตายแล้วด้ากูบอกให้มึง X บ้างเพื่อนไอ้สัส แม่งคือตี stun ไปทีหนึ่งแล้วแบบทำพัง combo ได้เลยเออเนี่ยแบบเนี้ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 มันเรายังโดดไม่ได้ครับทุกคนเอ้ยนี่โดดได้แล้วจังหวะนี้แหละครับส่วนเข้าไปโอเคครับผมโอ้โหยังหืดขึ้นคอนะครับอันนี้เราสร้างเกาะให้ครับปึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็เราสามารถตีในร่างนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าผมอันนี้ผมขอใช้ให้ดูก่อน นี่ผมจะสาธิตนะครับสาธิตนะจริงๆห้ามทำตามนะครับถ้าเป็นร่างคนเนี่ยคือห้ามกลับมาเป็นร่างคนแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นร่างม้าแล้วห้ามกลับมาเป็นร่างคนในเชิงตั้งรับนะครับเห็นไหมสังเกตนะเมื่อกี้เกรดมันขึ้นนะครับผมอันนี้สตันไปก่อน เดี๋ยวผมต้อง กางโล่ให้อันนี้อีกทีหนึ่งด้วยครับไม่งั้นในซวยแน่นอนครับผมสลับเลือดชาร์ปเรียบร้อยครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนายจะเอ็กแบบนี้บ่อยๆไม่ได้เพื่อนโอเคเดี๋ยวผมต้องกางโล่ครับไม่งั้นในซวยแน่นอนครับ โอเคปากก็ให้นี่ ปังก็ให้ครับนี่เห็นไหมมันเกาะแตกแล้วครับทุกคนพอเกาะแตกแล้วมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเนี่ยตี เจ็ดพัน นะครับผม หมุนไปวางแล้วก็หมุนวางแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยแหละวางหมุนนะครับผมตีรถเกตด้วยประเด็น นี่แน่ หมุนไปครับใจเย็นๆเห็นไหมเห็นไหมนี่สมนี่คือ นี่คือข้อเสียของมันนะเนี่ยคือถ้าสมมติว่ามันเป็นร่างคนแล้วมันจะตีโดนตีโคตรแรงเลยครับทุกคนอันนี้คือน่ากลัวมากนะอืมยิ่งถ้าใครที่เลือดไม่น้อยหน่อยเนี่ยคือรุนบางๆหน่อยเรียบร้อยครับบินตั้งแต่จังหวะแรกเลยมั้งนะผมผมเคยโดนดีเคนะทุบทีเดียวแล้วผมตายอะผมก็เลยไม่กล้าแปลงร่างเลย <laughs> คือกลัวกลัวกับสถานการณ์เดิมซ้ำๆจากจะชนะแพ้ที่ที่สภาพดูแล้วกันนะครับผมโคตรน่ากลัวเลย ฟืบ โล่เราหนาอยู่นะครับน่าจะเจาะไม่เข้าเฟืบนะฮะ โอเคแล้วก็ตีไปปึ๊บตีเพื่อเร่งเร่งอ่า regen เลือดนะครับผมม้าเนี่ยจริงๆ skill สามถ้าใส่ artifact ผมไม่มั่นใจว่ามันจะ heal หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะ heal อยู่นะครับผม ฟึบตีแม่งไปด้วยโอเค แม่งทำไมไม่ X วะถ้า X นี่จะมันมากเลยนะ นี่มันต้องเป็นแบบนี้สิเพื่อนฮิวก่อนนะครับผมตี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  regen เลือดครับผมผมชอบอย่างนึงก็คือมันตีแล้วมัน gen เลือดตัวเองได้ครับผมมันสามารถสามารถโซโล่ได้ค่อนข้างดีนะสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับมันโซโล่แบบคือมันสามารถค้ำธาตุน้ำได้ ผมเคยทดสอบค้ำเอามันตัวเดียวไปค้ำธาตุน้ำก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมค้ำได้ค่อนข้างรุนแรงค้ำได้ค่อนข้างยืนยาวมากๆนะผมค้ำได้แบบสุดตีนอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าลดไปข้อหนึ่งโหย มึงกะจะไม่ให้กูได้ฆ่าเลยใช่ไหมเนี่ยสร้างเกาะต่อเอาสิมึง มึงมึงตีมาก็ตีมาโอเค แล้วก็สกิด ดี เค ไปเรื่อยๆนะเพราะว่า ดี เค มันถึกนะผมตีไปเรื่อยๆแฟบใจมึงลบมึงก็ลบไปช่างมึง นี่สกิดเราจะสกิด ตัวนี้แม่งก็ปัญหาเยอะเหลือเกินมันฮิวไปแล้วใช่ไหม มันฮิวไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอสองลูกนะ กูขอสองลูกกูขอคุยกับมึงแค่สองลูกพอจริง ปาก เอ็กหน่อยเออขอสองลูก อืมน่าจะเก็บตัวนี้ตั้งนานแล้วปะโทบุ้มบุ้มบุ้มตูมขี้แตก เรียบร้อยครับตีแม่งนี่เนี่ยมันไส้ข้อหามันไส้ฟึบ นี่กลางเกาะด้วยมึงมาสิกูก็ถึกเหมือนกัน นะครับผมถึกกับถึกเจอกันนะครับผมนี่วางระเบิดด้วยแต่ว่ามันสุ่มลบมั้งดีเคถ้าจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะลบปั๊บพิษไปป่ะ เฮ้ย เอ็กซ์ ที ที ไปสิเพื่อนโอเคครับผมโอ้ สุดจัดนะครับผมตีอย่างนานนะฮะโอเค ซึบแล้วก็ โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปเจอใน arena ดูว่ามันเป็นจังไหนนะทีมที่ผมใช้ใน arena จริงๆผมไม่ค่อยใช้น้องนะใน arena น้อยมากที่ผมจะใช้น้องนะครับผม คือน้องค่อนข้างที่จะต้องต้องเป็นตัวที่ speed ได้ค่อนข้างไวมากพอสมควรอยู่นะครับผม เอาเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับผม อืมปึ๊บแล้วก็เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งที่คอยกระทืบตามเป็น damage หมู่นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไงไม่ต้องไวมากนะผมไอทีนี้ไวเกินไป damage หมู่ที่ไม่ค่อยไวมากใช่ไหมน่าจะเป็นโจ๊กแหละ ผมว่าน่าจะเป็นโจ๊กน่าจะ work สุดละ ไม่ค่อยได้ใช้น้องอ่ะจริงๆนะผมไม่ค่อยได้ใช้น้องโอเคเดี๋ยวลองทีมนี้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเร็วกว่าเขาไหมหรือเขาจะเร็วกว่าผมนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็เล่นออมืดเป็นสาย speed นะครับผม เรียบร้อยแฟบ ชึบมา แล้วก็ให้อันนี้รี skill ก่อนปรับ แมงโตอีกแปลงร่างเป็นร่างคนนะครับแล้วก็ตีเพื่อเปิดเกาะนะครับผมแล้วก็ดูดเกจมาเป็นของเราด้วยนะครับผม ฟึบนี่ทุกคนม้าใจเย็นม้าม้าจะตีใครม้าต้องตีไฟได้คิงอยู่แล้วนะครับผมปากโอเค ทีเนี้ยเฮ้ย จานใจเย็นไอ้สัตว์มึงจะตีแบบนี้โอ้โหเย็ดเคมึงจะเอ็กแบบนี้ไม่ได้เพื่อนเออมึงจะเอ็กแบบนี้ไม่ได้แม่งโบโบกูอีกเออที่สบายใจแม่ง ชึบ ปากมาให้โอเค ตีเกาะแตกไปแล้วครับ จะตันไหมโอ้โหชิบหายนะครับผมม้าอยู่ในร่างม้าม้าอยู่ในร่างคนแบบนี้เรียบร้อยครับเจริญพรญาติโยมแน่นอนครับเฮ้ยกลับร่างก่อนนะครับผมกลางโล่ครับผม นี่กลางโล่แฟบ <laughs> และสวยนะผมไม่ใช่อะไรหรอกฟึบแปลงร่างเป็นม้าตีอีกโอ้โหม้าแม่งโคตรจังไรเลยแม่งเอ็กจัดจัด ตีใครตีโพล่าโอเคตีโพล่าลงถือว่าใช้ได้อยู่ มึงตีถูกตัวเพื่อนมึงตีถูกตัวเพื่อนอย่ารีคูดาวกูนะเว้ยสัสใจเย็นๆใจเย็นๆจัง นี่โจ๊กสารแม่ง ปัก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 หกพันนะครับก็อืมประมาณนี้แหละนะครับผม damage ของโจ๊กผมไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่นะครับคือแบบเน้นคีร้อยก็โอเคแล้วนะครับนี่เห็นไหมเกาะหนามากครับทุกคนตีนี่เนี่ยตีตีตี ปึ๊กเรียบร้อยครับ ก็การใช้งานของมันจริงๆต้องเป็นตัวที่แบบเน้นเชิงตั้งรับนิดๆนะครับผม มันจะค่อนข้างสวยมากถ้าเน้นไปเชิงตั้งรับนะครับผม โอเคนะครับผมส่วนในเรื่องของ Artifact และกันนะครับผมก็ใส่เป็นสาย เอช พี นะครับก็มี ต้องมีอะไรที่เป็น เอช พี มาเกี่ยวสำหรับออฟย่อยมันนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเสียหาย ศูนย์จุดห้า ของ เอช พี อันนี้ก็ผมก็เอามาเกี่ยวนะครับแล้วก็ความเสียหายแบบติดคลีอย่างเงี้ยผมก็เอามาเกี่ยวนะครับผมนี่เห็นไหมติดคลีที่สองมีความแม่นยำอย่างเงี้ยก็มาใช้ได้อยู่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม see you นะครับนะจ๊ะ bye bye